เอาครับผมเนาะ
โค้งสุดท้ายบ่โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
โอ้ย
เนาะพี่น้องมาตามต่อ
มันก็เรียกมันก็ตกเก่าแล้วโค้งสุดท้ายก็เลยครับ
อ่า ปูหาเจ็ดแปดนะครับเนาะ
อ่า
มันก็ไม่ตั้งที่
มา รับชมรับฟังน้ำกัน พี่น้อง ปูเพิ่นสิจังใดเพิ่นสิฝันบ่เกี่ยวบ่
อืม
หรือว่าสิสั่ง FC ถล่มตัวใดพี่น้อง
เออ
ล่างเลยก็มีสามหางเท่านั้นล่างเรียกล่าง
อ
ล่าง
มันืมีบนมันมีเจ็ดสองกับสองสามมันได้สามตัวมีสามเจ็ดสองกับห้าเจ็ดสองล่างมันจะมีห้าแปดห้าศูนย์ห้าสามวิ่งหาตาราง
ม อืม อืม
แต่ว่ามันเด่นมันเด่นตัวนี้แหละ
เด่นเด่นเนาะปูเนาะ
เด่นเจ็ดสองสามเจ็ดสองห้าเจ็ดสอง
อืม
แต่ว่าตัวกันซื่อๆน่ะ
อืม
อืม
ตัวเลขก็ยังคงเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เลขปูบ่เปลี่ยนแปลง
อ่า
ให้แล้วให้เลย
มันก็ มันก็ตีไปตามคำฝันความฝัน
อืม
เขาเอาแฮมาให้สองผืน
แหสองผืนเนาะปู
อืมเอาแฮ
ฝันแล้วบ่ปู
เอาแฮมาให้ผู้สองผืน
แห
แฮ
อืม
แห
แฮวานนี่ล่ะ
ว่าโอ้
อืม
แหว่าดักป่าพี่น้อง
อืม
โอ้เนาะหาอยู่หากินตัวน่ะ
เขาบอกว่า มันมีหนองน้ำหนองเดียว
ค่ะ
หนองมันใหญ่ปานใดเพราะว่าบ้านมันด้วยสั่นสิมีป่าบ่หนองเหนียวสั่นเป็นตะมีอยู่น้ำคุณก็ว่า มันก็ว่านเนาะว่านเนี่ยดังเรียกเผาเผามาแล้วเจ้าจะมาขาดจังปังหลง
อืม โอ้ โอ
โอ้ยโอ้ย้แหขาดว่าถึงแล้วเรากำลังไม่มาดังไม่มาว่าซั่น
แหเผาขาดพี่น้อง
เอามาอีกดังที่สองมานี่
อืม
มึงนี่ละปลาพ่อใหญ่ขึ้นว่าว่านเนี่ยมาเนี่ยห้าวมาเข่าเข้ามาดีมา
อืม โอ
โอ้
้
มีปลาตัวเดียว น้องนั่นมีปลาตัวเดียว น้องไม่ใหญ่ปานใด
อืม
ซ้ำเบื้องมองไว้รถนี่ละ
อืม
ถือด่างที่สองยังถือด่างที่แรกขาดเผาโอ้แผลขาดว่าได้เวิง
อืม โอ้ พี่น้อง
อืม
ถือว่า
อย่าเรื่องว่าเป็นพระเด้อพระมานแหสองด่าง
อ่า
แหแต่ว่าใครแหหาแหหกเนี่ยสองด่างวันนี้สองผืน
อ่า ครับผม
อืม
เนี่ย
อ
มันืก็ตีไปที่ละนี่ตีไปที่ละเจ็ดสองเป็นที่ละ
ม อืม
คือมันจะใครเจ็ดสองมันออกเจ็ดเจ็ดบ่
โอ้ยอย่าไปว่าไปสัตว์ทำไมเจ้
ในความฟันกับฟันท่านเนี่ย
อืม
คือมันจะออกสายานี่บ่ถนอกอยู่นี่นะ
อืม
ห้าเจ็ดแปดนี่บ่ถนอก
อืม
อืม
อ่าเจ็ดแปด
เลขห้าแปดก็งามได้กันเลขเลขงามว่าห้าแปดแต่ว่ามันก็มีสามหางเท่านั้นที่ที่เด่นเด่นหาหนึ่งตัดออกแล้ว
ตัดแล้วบ่ปู
หืม
ตัดแล้ว เหลืออยู่สามหางหาศูนย์หาสามหาแปดแล้วก็ที่มันเด่นก็มัวแล้วมันที่มีหาศูนย์มันบ่เด่นปานใดมันที่เด่นตัวนี้สองหางนี่ นี่แหละไม่จีนเท่านี้
ล่างเนาะปู่เนาะล่าง
อืม หาสามก็หาแปดหาศูนย์มันบ่เด่น
อืม
แต่ว่าใครกัดไม่ได้ซื้อดอกเลขบ่ได้กลับ
อืม ครับผม
คือตาราง อันนี้บ่ได้กลับ อันนี้เขาก็อยับประมาทมาใน
อืม
FC ก็ย่างที่ไรก็คือ ให้กลับไว้ยังยังบ่กลับก็กลับกันขึ้นไว้ซะเนี่ยคือมันจะออกเจ็ดสองห้าบ่คือจะออกห้าเจ็ดสองก็อยู่นี่ละคือจะเป็นเจ็ดสองสามหรือสามสองเจ็ดก็อยู่นี่ละเต็งโต๊ดเอาแต่ว่าสิอัน
อืม
อืม
เออ
ปู
อืม
มันอันจะหลายมือแล้วนี่เลขตัวนี้
เบิดแล้วบ่ปู
โอ้มันหายากแล้ว
อ่า
นะ
โอ้ พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสอง
เลขมันเลขดัง เลขเจ็ดสอง
ครับผม
ปีกายเนี่ยก็เจ็ดสองห้า
ค่ะ
โอ้มันออก
มามันออกเจ็ดสองห้ามันยังมาออกบางเก่าอยู่วะขึ้นว่านะปีกายก็สี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วมาออกสี่หนึ่งเจ็ด
อืม ครับ
ปีนี้ปีปีกายบนบนมันเลขสามตัวมันออกสี่เออห้าหนึ่งเจ็ดปีนี้มาออกสี่หนึ่งเจ็ด
อ่า โอ้
มานี่
รถ
ตัวนี้เจ็ดสองห้า
อืม
คือว่าจะมาออกสามเจ็ดสองหรือจะเป็นสองห้าเจ็ดนี่อยู่ในนี่ละ
อื
หรือจะเป็นห้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ดอยู่นี่ละเลขอะ
ม
อืม
มันต้องมาปองเก่ามันหลด
อืม
อืม
คำมันมากตัวนี้ มันขอกับปฏิทินเขาได้นี่
โอ้
อ่าเขาก็ปฏิทินพญานาคเลยล่ะ
ปฏิทิน อ่า
อ่ามันมีตัวนี้ มีตัวนี้
อืม
หาเนี่ยมันไปได้รักร้อยบน
อ่า
ฮะ งวดก้อนนั่นซีนั่นซีน่ะมันดับหน่วยดับสิบมันไปได้หลักร้อย
คันมา
มันก็ไปหลักร้อยอีก
ครับ
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่มันดับหน่วยสิบมันนี่เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่อีกมันนี่ก็ดับหน่วยสิบ
อ
หน่วยหลักหืน่วยหน่วยมันเจ็ดละมันนี่สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าห้ามันก็ดับสิบดับหน่วยไปได้คือหลักร้อยงวดก้อนก็ศูนย์เจ็ดสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่มัน
ม
อืม
ดับสี่บนหน่วยสิบไปหลักร้อยนี่ นี่คือเลขดับ เอาสี่ไปบวกหลักสิบบน
ค่ะ
นี่ย่านตัวนี้บ่หากับสามเนี่ยหลักร้อย
อืม
อืม
สามเจ็ดสองหรือจะห้าแปดเจ็ด
ว่าไปแล้วมันนี่มันจะออกอีหลีผมก็โดดลง
เอออืมสำหรับล่างล่างห้าแปดห้าสามกันหาศูนย์
เออ
อ่าล่างพี่น้องเนาะ
หาหนึ่งตัดแล้วปูว่า
ห้าหนึ่งตัดแล้ว
อืม
ไม่มาด้วยกัน
มันวิ่งล่างเลยวิ่งหา
วิ่งห้า
หาบนวิ่งสอง
อ่าบนวิ่งสองล่างวิ่งห้า
อืม
อืม
สองนี่คือว่าที่ไปบนนั่นแหละสองล่างนี่มาหา
ครับ อืม
ห้าศูนย์สามแปดมาด้วยกัน
อ่า
อืม
มาตารางน้ำกัน
มา
เลขสี่ตัวที่ออกใส่กันห้าศูนย์สามแปด
อืม
เลขสี่ตัวออกด้วยกันเนอะ
เลขสี่ตัว
ออกด้วยกัน
ออกด้วยกัน
ล่าง
ล่างพร้อมนะปู
ล่างสามศูนย์ห้าแปด
หมายถึงว่าสามศูนย์สามหาจังสี่บ่
ออกอยู่นี้
จับใส่กันได้เลยติ
จับใช้กัน อ๋อ มันสิมาน้ำกัน
จับเอาดีๆอยู่นี่ละเลขล่างนั่น
มาแล้วกัน
มีสามมีศูนย์มีหามีแปด
แล้วก็ตั้งไว้ให้แล้วห้าสิบล่างอืมที่สิบหกนี่ให้ห้าลักสิบจับใส่เอา
ห้าหลักสิบ
อืม
เป็นสามหา
สามหาศูนย์หาแปด
อ๋อห้าสามอ๋อ
อืม
ก็อีพ่อเนี่ยผมจักเลยโอ้เราฉลาดเลยนักคำนวณ
โอ้
มันก็มีเท่านี้นี่มีห้าสามห้าศูนย์
อยู่เนาะ
อืม
โอ้มันอยู่หลักสิบเนาะ
ห้าแปด
เออ
พ่อโอ้
ห้าลักสิบลัง
โอ้โอ้อ่า
อืมก็มาบรรจบตัวเก่าคือเก่า
อืม
โอ้ พี่น้อง
ตอนแรกว่ามันว่ามันสามหาว่ามัน
ขันมักจังไหนก็จัดไป
อืม
จัดเอามัก
หาสาม
อืม
มันมักบ่คือกัน
การเพิ่นว่า หาหลักสิบก็คือจับคือกันนั่นแหล้ว
แต่ว่าสี่ตัวเนี่ยละอยู่ในนี่ละเลขที่ออกด้วยกัน
อ่าซับซับเอาเจ้
หาสามหาแปดหาศูนย์นั่นเด้อ
ขันมักแปดสามก็จัดเอามักแปดศูนย์แปด้ห้าก็จัดเอา
โอ อ่า คืออยู่แล้วล่ะปูเนี่ยนะ
เออนั่นละมักจังไหนก็จัดเอา
อืม อ่า
สี่ตัวออกน้ำกันล่างนั่นน่ะ
อืม ออกด้วยกัน
แต่ว่าอย่าลืม
แล้วลืมอะไรอีกล่ะปู
อย่าลืมตัวนี้
หืม
อันนั้น
อืมพูดนั้น
อย่าลืมเด็ดขาดนี่
อ่าโอ้
โอ
อ่า
ขัน้น้ำมนต์มันนะ
งวดก้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
อ่า มันคือขึ้นคักแต่ปัว
อ่า
คือชัดคักแต่ตัวเลข
ขันน้ำมนต์
อืม
งวดก้อนกับให้เบิกโยหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอยู่น้ำกันออกอยู่หัน
อืม
มานี่ก็อยู่นี่
อืม
ตัวเลขคักเนาะมัน
มันอยู่นี่ละมันบ่มีสามบ่นี่ มันบ่ได้มีสาม
อ่า
ว่ามีสามบ่ปู
มันมีห้ามีแปดมีศูนย์มีสองมีเจ็ดมีหกมีเก้า
อืม อันนี้เป็นสามบ่ได้บ่ปู
หนึ่ง อ่าแปดชัด
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งก็ได้ เป็นเก้าก็ได้ เป็นสองก็ได้
เออ
อืม
นอนอยู่นี่
นี่จะเป็นหก
อืม
ขันน้ำมนต์นะคะพี่น้อง FC งวดที่แล้วเนี่ย
อ่า
แตกอยู่นี่แหละ
จับดีๆนะ FC เอ้ย
จับดีๆนะปูเนาะ
อ่าจับดีๆหมุนเอาพี่น้อง
จับ
หมุน
เออ
ดีๆนะ
เอา
ไฟเห็นเป็นตัวได้ป่ะ
หมุนเอา
คือที่คือกันนั่นล่ะ
หมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อหมุนบางเอาพิจารณาแคปหน้าจอแล้วก็หมุนเอา
อ่า ขันน้ำมนต์ปูห้าเจ็ดแปดนะคะ
น่า
ดวงใครดวงมันเขาเป็น
อ่า
อ่า
ว่า
เดี๋ยวสิว่าไม่เห็นนะปูเนาะ
อืม
จิตตีบ่คือกันจับบ่คือกัน
อืม
ก็แต่ว่าเลขเลขงามคักเนาะเลข
เออ
นี่เลข
แล้วแล้วแต่ดวงไฟดวงมันคือว่า
เลขมัน
มันก็
มันสัตว์อยู่เลขแปดน่ะเลขศูนย์มัน
มันก็เป็นมันก็เป็นเนาะเนาะ
อืม
ก็สัตว์
พ่อว่า
อ่า
ลูกเรียกนี่เป็นตัว
เลขห้าก็สัตว์
งามอยู่
อืม
มือเพิ่นเฮ็ดพ่อมานำนำเพิ่นบ่นี่
บ่บ่เลยเนาะ
โอ้
เลขมาจากสี่เอาเป็นเลขสองอ่ะเหรอมันจะมาขีด มันจะมาขีดตัวนี้ไว้
อืม
อืมตัว
อืม
ครับเอ่อตามที่เห็นเนาะมีหก
คันเขาเลขดังเขาเจ้าก็เก้าสองหนึ่งหนึ่งสองเก้าเนาะ
มีห้า มีแปด
อืม
อยู่ในนี่เมียนมาเด้
มีศูนย์มีเจ็ด โอ้อันนี้ก็บ่เจ็ดกับหนึ่งก็ได้จ้ะนี่
เลขดังวัด
อืม
เลขดังเอียงก็
อืม
ดังดังผู้จันผู้จันหอม
วัดยังก็
อืม
พวก
อืม
ผู้จันหอม
อะไรน่ะเออ มีหนึ่งมีเก้า
อืม
มีสอง
โอ
แม่
อื้ ม
สองหนึ่งเก้า
เข้าเลขดังเขา
อืม
โอ้มีมีอยู่ในนี่คือกัน
นี่คือกัน
อืม
เออ
โอ้ พี่น้อง
อยู่ในนี้ละ
อืม
อืม
เอา
ว่ามาแล้วจะจีสวง
ใกล้แล้วใกล้แล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
เออ
ออกมาแล้วตีได้รถเต้
ออกมาแล้วสวงวะเลย
เออ
เออเอา
แต่ว่ามันชัดคักเนาะกูเนาะ
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
หมดวันก็ออกมาทั้ง
อืม
หนึ่งทั้งเจ็ดมันเข้าสองตัวบนตัวตอนสองตัวบนล่างเมื่อก้อนนั่นน่ะ
อ่า ครับผม
อืม เอาพิจารณาเบิ่งคักๆก่อนเนี่ย
ครับผม
จับเอา
แนวทางโค้งสุดท้ายอ่า
อยู่ในขันน้ำมนต์น่ะจับเอาดีๆ
อ่า
อยู่ในขันน้ำมนต์
อืม
อ้าวเบิ่งคักๆได้บัดพี่น้อง FC นี่
ขอแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ
แคปหน้าจอไว้เลยทั้งแนวทางปู่ทั้งขันน้ำมนต์นะ
อ่า
มาปู่อยู่น้ำกันเลย
มันบ่มี มัน มันออกอยู่ในขันน้ำมนต์มันบ่มีห้าสามเลขสามมันบ่มี
หน้าเลขสามมั้ง
มันจะมีคือห้าศูนย์ห้าแปด
อ่า
น่ะ
ห้าเจ็ดนี่
อืมนั่นเออเนาะพ่อหาโอ้เลขหันเลขเจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ็ดกับหนึ่งนะ
เจ็ดกับหนึ่งบ่
เป็นแล้วเป็นเจ็ดเป็นหนึ่ง
เมื่อก่อนมันมีหกหนึ่งแล้วก็มีเลขเจ็ดพร้อม
อืม
ออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม เอาตามนั้นเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่าโค้งจุดท้ายท้ายสุดของ
ห้าแปดในง่ามีลิสัตห้าแปดเลขสองกับ
ผู้ หาเจ็ดแปดครับ
อ้าวชนกันกับห้าแปด
สองกับสัตว์เนอะ
อืม
แต่เพิ่มวงกลมเพิ่มตัวนี้ห้าสาม
เจ็ดก็ได้นี่หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันห้าก็ได้
อืม
หรือมันจะเป็นห้าเจ็ดสองบ่
อ้าวลงนี้พอดีแล้ว
เจ็ดสองห้าบ่อยู่ในนี้ละ
เอออืมเอาขอให้มีโชคมีหมานไปนำกันได้อพี่น้องเด้อ
มันจะเป็นหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสองเลข
อ่า
ดังเข้าเจ้า
อืม
เลขดังเต้
อยู่ในคันน้ำมนต์บัด
เอา มีโอกาสมาทุกโตเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะมาแตกของปูนี่กับบ่รู้คือกัน
อ่า
อ่าเนาะฝากไว้ฝากไว้สำหรับแนวทางปู่ 578โค้งสุดท้าย
ดวงคนมันบ่คือกัน
ครับผมเนาะขอให้มีโชคมีลาภไปนำกัน สวัสดีครับ
มันขึ้นอยู่กับวาสนาดอกบ่.